การตั้งค่าน้ำหนักที่จะบรรจุนะครับ กดลูกศรขึ้นลงนะครับ คราวนี้เราจะเซตไว้ที่ 1.5 นะครับ 1.5 อันนี้เป็นความเร็วในการ ตวงชั่งนะครับ ส่วนเครื่องซีลนะครับ เวลาจะปรับอุณหภูมิ แถบซีลมันมีสองอันคือด้านบนกับด้านล่างนะครับ คืออันนี้ด้านบนด้านล่าง เวลาจะปรับกดปุ่มบวก แล้วก็ เริ่มตั้งค่าไว้ นะครับ ด้านบนด้านล่างเหมือนกัน ครับ อันนี้เป็นตั้งความยาวของ ซอง นะครับ หน่วยเป็นมม ครับ อันนี้เป็น8เซน ที่ลูกค้าบอกนะครับ ตอนนี้เวลาเริ่มทำงานนะครับ กดอันนี้จะเป็นทำงานแบบแมนนวลนะครับ ให้กดรัน มันก็จะทำงานอัตโนมัติไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าเราจะให้ทำงานแบบ แมนนวลนะครับ ให้เรากด บรรจุ กดปล่อยเอง อันนี้มันจะชั่งมาแล้วจากเมื่อกี้ที่เป็น auto นะครับ แล้วกดปล่อย กดตรงกลางตรง stop ก่อน แล้วกดตรงกลาง ครับ แล้วกดตัวนี้เครื่องแพ็ค กด jog ก็จะได้มาหนึ่งอัน แบบ manual ครับ อีกอันหนึ่ง แล้วกดสตาร์ทใหม่ เสร็จแล้วกด stop แล้วก็ปล่อย แล้วกด jog ตัวนี้นะครับ ได้มา หนึ่งถุง ครับ
ถ่ายแบบออโต้ให้ลูกค้าดูนะคะ